และนี่คือผู้โชคดีเกือบทั้งหมดที่ได้ secret ในคลิปที่แล้ว ที่บอกว่าเกือบทั้งหมดเพราะว่าบางคนผมก็ไม่ได้อัดคลิปไว้ คือบางช่วงเวลาที่ผมแจกสมองเน่าบางครั้งผมก็ ไม่ได้ว่าอัดคลิปอะไรขนาดนั้นนะ ผมก็อัดคลิปผู้โชคดีเท่าที่ได้แล้วกัน และถ้าใครอยากได้ secret พวกนี้ก็ให้กดไลค์กด subscribe พร้อมกับพิมพ์เหตุผลที่อยากได้มาเลย แล้วก็พิมพ์ชื่อใน Roblox มาด้วยนะ มาผมพูดนานแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนี้เราขอเลือก map ก่อนนะท่านผู้ชม บอกเลยว่าช่วงเวลาที่เราจะขโมย secret คือช่วงเวลาที่อีเวนต์เพิ่งจบใหม่ๆนะคุณดู ช่วงเวลานี้เนี่ยบอกเลยว่าคนที่ได้ตัวดีเนี่ยอาจจะ cap อยู่ในเซิร์ฟบางเซิร์ฟก็ได้ อย่างเช่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย อุ๊ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว อุ๊ยหกเจ็ดท่านผู้ชมหกเจ็ดหกเจ็ดอีกประมาณสิบเจ็ดวิโอเคแป๊บนะแป๊บนะโอ้โหให้เงินหกสิบเอ็ดล้านเลยเหรอโอ้ โหเกินไป
Six seven.
Let's go โอ้โหโอ้โหหกเจ็ดได้แล้ว เอาต่อเลยเอาต่อเลยเอาต่อเลย โอ้โห อันนี้ไม่ทันว่ะอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราได้หกเจ็ดมาก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วคุณดู สังเกตว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่อีเวนต์เพิ่งจบใหม่ๆนะ ดูจากคูณสี่ได้เลย นี่ขอโชว์หน่อยละกัน โอ้โห ทั้งเซิร์ฟมีแค่ผมคนเดียวอ่ะตอนนี้ ธรรมดาที่ไหน เอ้ยพอฮอตปอดท่านผู้ชมอุ้ยอุ้ยตัวนี้ต้องเอาตัวนี้ต้องเอา
Pot hotspot. Rhino Tosterino.
โอ้โห พี่ชาย โอ้โห แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้ยชลมุนกันเกิน
Pot hotspot.
Let's go ก็มาดิ โอ้โห ปอดฮอตปอดท่านผู้ชมแจมแจมแจมอันนี้แจมจริง แต่ว่ายังเหลือ secret พวกนี้อยู่มาเดี๋ยวเราค่อยๆขนไปละกัน เราไม่รีบเราไม่รีบ
Los Tipi Tacos.
ชิวๆเลยคนดู เราล็อกบ้านแล้ว
Las Tralaleritas. La vacca Saturno Saturnita.
ตัวนี้ตัว สุดท้ายแล้ว
Los Tipi Tacos.
โอเค อิ่มๆเลยคุณดูครั้งนี้ แล้วก็เรียบร้อย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
Los Tralaleritos.
อุ้ย
Elefanto.
อันนี้ฟาร์มวัวไปเนี่ย เฮ้ย มันเยอะจังเลย เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเดินผ่ากลางดีกว่าคนดูน่าจะง่ายกว่านะโอเคเรียบร้อยไม่ได้แดกกูหรอกเบคอนเราเอาชั้นกลางดีกว่าท่านผู้ชม
Job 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 sahur.
ผ่ากลางเลยผ่ากลางเลยได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วเรียบร้อยจอบจอบจอบเอาเก้าอี้จิ๋วดีกว่าท่านผู้ชมตัวนี้ผมยังไม่มีเลย
Los Carcheritos.
โอเคเรียบร้อย easy easy เพราะว่าทั้งเซิร์ฟมีแค่สามคน
Los Carcheritos.
สวยงาม
Los Orcalitos.
มาเราผ่ากลางเลยผ่ากลางเลยไม่มีใครเห็นชัวร์ไม่มีใครเห็นชัวร์เอ้ยอย่านะอย่านะอย่านะโอเคสวยงามอุ้ยบ้านใครเปิดวะเนี่ย
La cucaracha.
เราผ่ากลางเลยแล้วกันนะคนดูเชื่อมันว่าจะไม่มีใครเห็นโอเคเอาเก้าอี้จิ๋วดีกว่าท่านผู้ชมตัวเดี๋ยวผมได้เยอะแล้ว
Los Carcheritos.
ชึบเรียบร้อยอุ้ยทางเซิร์ฟมีแค่สามคนเองก็ว่าทำไมชิวแปลกๆอ้าวแล้วพี่แก
Cappuccino assassino.
เอ เอฟ เค อย่างนี้ขอแล้วกันนะ
Job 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 sahur.
เราผ่ากลางเลยนะคนดูบ้านพี่แกเปิดขนาดนี้ผมว่าไม่มีใครมาสนใจผมหรอกคือแบบเป็นจุดสนใจที่ดีกว่ามาตีผมอีก แล้วก็เรียบร้อย ขออีกสักตัวนะ ไหนๆบ้านพี่แกก็เปิดแล้ว
Tortuginni Dragonfrutini.
โอ้โห แล้วคือแบบ เราขโมยได้ชิลเกิน โอเค secret สองตัว ที่เหลือก็มีแต่ Brainrot God เอาเป็นว่าปล่อยไปแล้วกันคุณดู ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
Los Tralaleritos.
โอเค เรียบร้อย
Carker car cur cur.
อุ้ยเชียเบคอน อย่านะ อย่านะ โอเค อ้าว ออกไปละ โอ้ย แล้วพี่แกเข้ามาใหม่ จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ
Carker car cur cur.
แล้วก็ออกไปแล้ว อะไรวะ โอเค ชิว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  รอก่อน รอก่อน จังหวะนี้แหละ โอเค เอาเลย เอาเลย เอาเลย
La cucaracha.
อุ้ย พี่แกมาละ หลบ หลบ หลบแบบดิจิตอล หลบแบบดิจิตอล ไม่โดนกูหรอก ไม่โดนกูหรอก อ่าฮ่าฮ่า เรียบร้อย ผิดคาดอะดิ ไม่ ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้
Carker car cur cur.
โอเค อุ้ย สูตรนี้ดีว่ะ สูตรนี้ดีมากเลย อ่ะ แล้วบ้านใครเปิดเนี่ย บ้านเปิดอย่างงี้ ขอแล้วกันนะ
Los Tralaleritos.
โอเค อ๋อ นี่ไง พี่แกมาละ
Bisonte Giuppiter.
มา เดี๋ยวเราผ่ากลางเลยแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยว ทำไมวางไม่ได้ อ๋อ ยังไม่ใช่บ้านกูดีหว่า เออ ดีสิบ้านเรา ไม่ได้ดูทางเลย
Tortuginni Dragonfrutini.
เรียบร้อยโดนกูเหลียบเข้าไป ตีว่าวเลยอะดิ อ้าวแล้วบ้านล็อกแล้วไง <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย และนี่คือ secret ทั้งหมดที่ผมได้มาในคลิปนี้ บอกเลยว่าบ้านสองหลังนี่คือแบบแทบเอาไม่อยู่เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังนี้ก่อนดีกว่า บ้านหลังนี้นี่หกเจ็ดคุณดู แล้วก็พอสฮอตปอดอือหืออย่างเอาเลย นี่บ้านหลังแรกก็มีประมาณนี้เลย ส่วนบ้านหลังที่สองก็จะมีประมาณนี้ อ่า ดีสุดก็มีแค่เก้าอี้ rainbow ให้เงิน หก เอ็ม โอเค แล้วสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า